เมื่อกี้บอกว่าก่อนถ่ายจะต้องเวิร์กช็อปแบบเพื่อละลายพฤติกรรมมันใช่ปะ
ใช่
เออเป็นเหมือนเหมือน class acting เดี๋ยวมีอันหนึ่ง class acting มามาให้ทำดีกว่า มันจะต้องช่วยกันไปให้ถึงตลอดรอดฝั่ง รู้จักนิทานเรื่องเต่ากับกระต่ายถูกปะ
รู้จัก
อ่าแต่ว่าให้เล่าต่อกันนะ แต่ว่าพูดได้แค่คนละคำนะ
อ่า
ใครออกนอกเรื่องเธอจะต้องเอากลับมาให้ได้นะเต่ากับกระต่ายสมมติคำว่ากระต่ายเนี่ยเป็นหนึ่งคำนึกออกไหม
โอเคครับ อ๋อกระต่ายถือเป็นหนึ่งคำ
เออเอออ่ะพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
วัน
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 two two
มาชี
วัน ตลกแล้ว
ไม่ไม่ไม่ได้เป็นคนที่เกเรวัน
เตรียมจบแล้วป่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
กะ
ต่าย กับ เต่า
เออ
วิ่ง
แข่ง
กัน
แล้ว เขา
ผะนัน
พระพระนานอ่ะพระนานอ่ะ
กัน
ว่า
อะไร
อื
อันเนี้ยคือ
ม
ไม่ได้ อะไรไม่มึงอะไร
อะไร
แย่แล้ว
จะ
จะ
ท
ให้
แข่ง
กัน
ไหม
อะไรวะ
ไอไอโฟนเนี่ยไม่ได้
มีอะไรอยากคอมเมนต์เพื่อนไหม
นั่งฟังแล้วโคตรภูมิใจเลย
เอาไปไปคุยกันต่อไปไปถ่ายต่อไปถ่ายต่อไปถ่ายต่อ
ครับผมครับ